เอาล่ะทุกคนเรามาทำความรู้จักกับตัวที่ชื่อว่า Yatta กัน ไม่ต้องบอกเลยว่า stat จะโกงแค่ไหน โอ้โห อย่างโกงเลยทุกคน skill check 3 ดาว movement speed 4 ดาว stamina 1 ดาว มีแค่ 100 ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ ส่วน stealth 2 ดาวก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าถือเป็นตัวล่อได้อยู่นะ แล้วก็มี Acceleration Speed ตั้ง 5 ดาว เหมาะเป็นตัวปั่นนะสำหรับพี่ เพราะฉะนั้นพี่จะเป็นตัวเล่นในวันนี้นะคะ และมี skill อย่างหนึ่งที่สามารถเราจะ drop ของหวานดังนี้ แล้วเราสามารถทำให้แบบเราแบบสามารถ drop ของ3อาทิตย์3ชิ้น ถ้าเราทำเครื่องเสร็จแต่ถ้าเราโดนตบมันจะ drop 4ชิ้นนะงั้นเราไปดูกันเลย
ค่ะทุกคนวันนี้อาจจะ
มาพี่ปั่นเครื่องอยู่โอเคเสร็จเรียบร้อย
ดึก
และพี่ก็ได้
ไม่รู้ว่าพี่จะลงดึกไหมนะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ และตอนนี้ทีพี่ก็ใกล้จะปั่นเสร็จแล้วเพราะเราก็ต้องรีบแบบ ไปลิฟต์ก็ GTE เลยเพื่อน
แป๊บนึงนะพี่ขอพิมพ์แบบโอ้ เพื่อนเขาเสร็จแล้ว วันนี้พี่จะมาเล่น Dandy World นะคะ เพราะว่าพี่คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วจริงๆนะ
มาเริ่มกันที่ชั้น2เลยนะคะทุกคนมา
และถ้าเราอยากให้พี่เล่นตัวไหนก็บอกได้นะ แต่พี่อยากเล่นตัวนี้
เลย แล้วชั้นที่2ที่พวกพี่จะเจอก็คือ เทเวนเต้ตัวอะไรบ้างพี่ก็จำไม่ได้นะฮะ เอาล่ะมาลองดูกันว่าพี่จะพูดอะไรบ้างใน react นี้
คอสโมไปเลี้ยว
ช็อตนี้คืออะไรพี่ขอตัดข้ามแล้วกันนะมาแล้วตอนนั้นพี่ก็พิมพ์เสร็จแล้ว แล้วพี่ก็บอกว่าตอนนี้มีบล็อกขวดใหญ่ก็คือ พี่ตอนแรกพี่จะไปช่วยน้องคอสโมนะ แต่ว่าน้องคอส โมอีกตัวมองทีละอย่างแล้วนะแล้วพี่ก็วนบอกเพื่อนว่าจะเอาไหม แล้วเพื่อนบอกไม่ เขาบอกให้เพเบิลอ่ะฮะ แล้วพี่ก็เลยบอกว่าโอเค แล้วพี่ก็ปั่นเครื่องไปเลยครับ ผม เดี๋ยวตอนพี่ปั่นนะเดี๋ยวพี่แบบ skip เลยนะครับทุกคน เพราะว่าจะได้ไม่เสียนาฬิกาครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยได้บล็อกโอด้วยฮะ มาเก็บด้วยครับ ผมไม่มีคำว่าไม่เก็บหรอก ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จ4เครื่องแล้ว น้องคอสโมก็ยังไม่ move on จากบิ๊กโคล่า คอสโมไปปั่นเครื่องหน่อยก็ดีนะเพื่อน ก็คือget to e creator โอเค เดี๋ยวพี่ไปก่อนแล้ว แต่พี่อยากไปดูว่าเขาปั่นกันตรงไหน เดี๋ยวพี่ไปดูแป๊บสักหนึ่งนะฮะทุกคน ชืบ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 ไม่เจอเลยครับทุกคน เยี่ยมเลยฮี stamina ก็จะหมด oh my god
เอาเราไปที่ลิฟต์กันนะคะ
ตรง
ขอโทษทุกคนขอโทษที่เงียบพี่
ที่เพื่อนเขาปั่นกันแล้วทุกค
รีบเรียนไปหน่อย
นฮีเย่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 
ฮิฮิฮิขอโทษจริงๆครับ
มาแล้วชึบเข้าเลยเพื่อนเพื่อนเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเฮ้ยสปาเหลือแค่หนึ่งหัวใจเองสู้ๆนะ
อุ๊ยขอโทษสเปา
มาเร็วมาที่ everyone at elevator เพื่อนเพื่อน
สู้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  you got this
ชึบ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 โอเค เข้าลิฟต์กันเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน เสียงอันคุ้นเคยขอลอง stamina พี่100ถ้วนสเปา ขอร้อง
เอาล่ะทุกคนมาเริ่มชั้นที่สามกันเลย
มาเล่นกันนะคะทุกคนขอเดี๋ยวว่าช่วงนี้พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ
ใบให้นะว่าครั้งนี้พี่ก็พอไปไกลอยู่แหละ
พูดตอนเนี้ยตอนนี้ไม่ค่อยชอบพูด
วงเล็บมั้ง เอาล่ะชั้นที่สามเปิดมา
ไม่ใช่ว่าตลอดไปนะ
อู้ครั้งนี้เหมือนเจอไบนี่กับคอสโมหรือเปล่านะเฮ้ถ้าจะไม่ผิดนะเฮ้ ถ้าจะไม่ผิดชั้นนี้ก็เป็นหนึ่งในชั้นที่เพื่อนหายไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ชึบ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 
มาเราก็มาเริ่มหาเจอเครื่องเลยมาปั่นงับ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 กันเลยครับทุกคน
เดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องการให้ไม่ต้องห่วงครับ ปั่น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  อย่าอย่าอย่า Get out bro สเปา ฮัลโหลเพื่อน
ทุกคนจะบอกเลยนะว่าสเปาคือ
อย่าขโมยเครื่อง
เหมือนเขาอึนๆอังๆอะเวพอแย่มากเลยค่ะทุกคนพูดตามตรงนะแต่ก็ต้องทำใจแหละอย่างน้อยเขาก็ช่วยเราออกจาก Twisted ได้แล้วนะส่วนพี่ไม่สนใจแล้วว่าขนมจะมีอะไรเพราะว่าพี่จะปั่นเครื่องต่อและพี่ก็จะบอกว่า GTE ก็คือออนลัดนั่นแหละฮิ
อย่ามาว่าหน่อยนะ จ้า ชึบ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 บัชชาไม่ไปหน้าลิฟต์หรอโอเคไปไป
ทุกคนได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมเสียงอันคุ้นเคยของเราเริงเสียงคนตายนั่นเอง
เสียงอันคุ้นเคย มาอีกแล้วใครอีกแล้วเนี่ยครั้งนี้
โอ้โห
เดี๋ยวไปให้ เราไหวถึง stamina เราก็น้อยเถอะ
ตาไตเมน่า ไม่เป็นไรไหวอยู่
สู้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 
พี่จะไม่ใช้บล็อกโอจำไว้นะว่าบล็อกโอจะเก็บไว้ตอนสำคัญ
ใครอะ
ไม่ก็เหลือแค่นี้เหรอ สี่คนกับชั้นที่สี่โอ้ my god
มาแล้ว
ทีมบอกเลยนะว่าทีมไม่ค่อยดีนะสำหรับเนี้ย
เดี๋ยวชั้นสี่เหลือแค่ สี่คนเยี่ยม
ไม่ดีจริงๆนะทุกคนพูดตรงๆนะเพราะว่าแบบ
ตามเลข
ชั้นสี่เหลือแค่สี่คนปกติชั้นสี่
สเปาเหรอ
ถ้าทีมเก่งจริงๆยังเหลือตั้งเกือบแปดเลยมั้งอะพี่จะไม่ค่อยได้แต่ว่าเรามาอย่าไปซีเรียสแล้วไปชั้นสี่เลยดีกว่าครับ
สเปาก็ ไม่ค่อยดีจริงๆ
ทุกคนเมื่อกี้เกิดการทะเลาะกันละในทีมเกิดขึ้นนะคะก็คือคอสโมเขาไม่ฮิวสเปาทำให้สเปาตายทุกคนก็เลยว่าคอสโมแล้วเขาก็บอกว่าทำไมคอสโมไม่ฮิวเพื่อนแล้วเขาบอกว่าฉันมองไม่เห็นนะก็เลย ไม่ได้ฮิวส่วนพี่วิ่งออกมาไม่ต้องสงสัยนะคะทุกคนเพราะว่าพี่น่ะ เอาออกมาจากวีให้ไกลที่สุดเพราะเราต้องคุ้มครองเขานะเพราะว่าถ้าเราไม่คุ้มครองก็คือ บอกเลยว่างานเดินช้าแน่นอนเพราะว่าวีจะเห็นของที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคน ถือว่าจะเดินแค่2ดาวก็เหอะฮิฮิ
ออกไปเพื่อนออกไปออกไปชิวๆโอเคเดี๋ยวพี่ไปปั่นกันนะทุกคน
เอาล่ะหลังจากนี้พี่กำลังงมหาเครื่องไปนานและพี่ก็เจอจนเรียบร้อย
โทษทีที่พี่ไม่ค่อยพูดนะสำหรับขอโทษจริงๆพอดีว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยชอบพูดนะฮี
แต่ไม่พี่อันนี้ตอนนั้นพี่ที่พี่เล่นอ่ะ พี่ไม่แน่ใจนะว่ามีคนไปปั่นหรือเปล่าแต่ว่าพี่อยากจะไปปั่นให้ได้ว่าพี่หิวน้ำหมึก
แล้วก็ไม่มีเพื่อนคนไหนคุยด้วยฮี
ทุกคนน่าจะเห็นน้ำหมึกพี่นะว่ามันทรหดขนาดไหน
ฮ่าฮ่า
เนี่ยดูเลยตอนนี้
ที่ใช่
622 เยี่ยมเยอะมากครับผู้ ตอนนี้วีปั่นอยู่โอเควีปั่นอยู่แล้วก็ต้องไปหาอีกตัวหนึ่งแล้วสินะ
เฮ้ยถ้าเกิดอันนั้นเสร็จ จะเกิดอะไรขึ้น
เออ มีใครปั่นอยู่ไหมอะ
ห้องนี้มีเครื่องปะ
หรือว่าเขาจะ GTE กันหรือเปล่า เออ ไม่รู้เหมือนกันฮิ
เงี้ยว โอ้ my god stamina หนูไม่ปล่อยหนูไป หนูวิ่งไวแต่หนูไม่มี stamina แล้ว
ทุกคนแล้วจะบอกนะว่าอีกสิ่งหนึ่งอะที่ทำให้พี่ตายบ่อยที่สุดคือเจ้า stamina นี่แหละ
ในเมื่อไม่มีสปอตแล้วก็
พี่เลยชอบเล่นไอตัวที่มันแบบวิ่งไวนี่แหละ แต่ว่าที่พี่เล่นตัวนี้ก็ไม่ได้ใช่ว่าพี่ชอบ
Yatta ขอร้อง
stamina น้อยนะ ตอนนี้คือเมื่อกี้พี่คือหล่นมากเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะเข้ามาไหมอะคือพี่ตื่นเต้นมากอะทุกคนพูดตรงๆเลยอะแบบคือแบบโอ้โหแบบ ยากอะที่จะเอาชีวิตเมื่อกี้อะแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าแบบตรงนั้นมัน
ทุกอย่างยังโอเคไหมอ่ะ ขอรีบ
แค่แบบไอของเล็กๆมันจะหลบ
เสียงที่คุ้นเคยนะคะทุกคน
พวก Twisted ได้จริงๆอะและหลังจากนั้นพี่นางก็จะมีคนแตกออกไปแบบ
เดี๋ยวตอนนี้เหลือ 3คนแล้วนี่ ไม่ใช่อีกคนนึงตายไม่เอาเด้อ
แบบส่งแชทมาแล้วเขาก็ออกเกมอะทุกคน เข้าใจไหมอะโอเคเดี๋ยวพี่ให้ดูเลย
เออ วีหาย
นั่นแหละค่ะสิ่งที่ทำให้วีออก ก็คือทีมเรามันไม่เก่งจริงๆนะพี่เข้าใจนะเขาแต่ว่ามันแบบเรามาว่ากันแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะทุกคนในเกม
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะทุกคนทำไมมันเหลือ 2คนแล้วเหรอ
Roblox มันต้องมีเล่นกันเป็นทีมสิใครไม่เก่งอะไรเราก็ควรช่วยกันนะ
ก็3 นี่ทุกคน
ไม่ใช่มาว่ากันแบบนี้นะอันนี้พี่แอบไม่โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนจะดราม่าพี่ขอโทษนะคะ
เกิดอะไรขึ้น
แต่อันนี้พี่ไม่โอเคจริงๆนะคะ
ชึบ
ก็คือมันทำไมเขาไม่ทำแบบ
ชึบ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 
ดีๆตั้งแต่แรกล่ะจ๊ะ แล้วทำไมเขาถึงทำแบบเนี้ยถามแค่นี้เลยอยากรู้อะก็คือเขาจะทำไปเพื่ออะไรในเมื่อเขา
ปั่นเครื่อง อันนี้คือพูดตามตรงนะคะทีมก็คือไม่
เข้ามาแล้วเขาจะออกเกมนี้ไปทำไมและอย่างก็คือมาว่าแบบนี้อย่าคิดนะว่ามันถูกอะ
แย่มากเลยนะคะพูดตามตรงเพราะว่าทีมมัน คือพูดตามตรงได้มาทุกคน
พูดตามตรงเลยนะคะทุกคนว่ามันไม่ดีนะ
คือแบบ
ถ้าเกิดพี่แนะนำได้นะ พี่จะแนะนำให้น้องๆไม่ทำตามดีกว่านะคะ
ไม่มี
อันนี้พี่ห้ามเลยอะค่ะ เพราะพี่ไม่คิดว่ามันเป็นไม่ดีจริงๆอะทุกคนถ้าเกิดใครทำก็ขอแบบ
แบบ มีคนมีตัวเมียตั้งเยอะแต่ว่าคนเล่นก็ ทำไมตายง่ายกันจังอะทุกคนถามแค่นี้เลยอะ
ขอโทษจริงๆนะและตอนนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมพี่ถึงเปิดหน้าเกมบ่อยว่าใครออกเกมไปเพราะพี่อยากรู้เฉยๆว่าพี่แบบ
พี่ไม่อยากเล่นโซโล่เด้อไม่เก่งโซโล่
เน็ตค้างหรือเปล่าช่วงนั้นพี่ชอบเน็ตค้างอะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าสงสัยกันเลยนะ แล้วมาดูชีวิตสุดปั่นป่วนของพี่ต่อกันเลย
ชึบ
<laughs> ฮิฮิ
อย่าติดของอย่าติดของอย่าติดของนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมเพียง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  บล็อกเคนยาขอร้อง ทุกคนจำไว้นะว่าบล็อกโอจะใช้แค่ยามจำเป็น ขี่ไหม ชึบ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  GTE ทุกคน
GTE เลยเพื่อนๆจะบอกทุกคนด้วยนะว่าแบบ
GTE ปั่นเครื่องเลย
สิ่งที่พี่ทำอ่ะแล้วตอนสุดท้ายอ่ะพี่มาดูแอบดูอ่ะตอนหลังอ่ะคือพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกผิดมากๆคือมันเจ็บฝังใจพี่ถึงจนถึงตอนนี้
สู้ๆเพื่อน เพื่อนบอกเค อันนี้คือครั้งแรกที่เพื่อนพูดเลย
คือพี่ขอโทษบัชชามากๆเลยค่ะ ก็คือหลังจากนี้อีกไม่นานพี่ต้อง solo run แล้วแต่ไม่ใบ้หรอกว่าชั้นอะไรอ่ะแต่ต้องไปดูเอาเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ก็ต้องดูต่อ
ชื่อวิ่งผ่านไฟแดง
อีพี่บอกว่าวิ่งผ่าไฟแดงพี่ก็แค่พูดไปเล่นๆนั่นแหละอย่าไปคิดมากนะฮิฮิเอาล่ะเข้าลิฟต์แล้วเย่ low stamina พอดีแล้วก็วิ่งไปชนของของแดนดี้เยี่ยมเลยเพื่อน
stamina น้อยฮีฮี
เอาล่ะทุกคนมาดูก่อนโอ้โหขายของแบบ
ของดีนะ ซื้อไหมเพื่อน
ไม่ ดีอ่ะสำหรับพี่พี่ no buy ดีกว่าพี่อยากเจอแดนดี้อยากไล่ search มากกว่าถ้าขายของแค่เนี้ย ถามว่าดีไหมมันดีนะแต่ว่าพี่อยากได้ของที่มันดีกว่านี้เช่นเม็ดอะตอนตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ยังไม่ได้เม็ดคิดหรือว่าแบนอะไรเลยก็คือพูดตรงๆว่า
โนบาย ขอเจอแดนดี้หน่อยอยากได้แดนดี้อยากได้แดนดี
run เนี้ยพี่ไม่เคยได้แบนหรือเม็ด้เลย
ขอหน่อยอยากเจออยากเจออยากเจอ
พูดแค่นี้เลยเอาพี่ไปแอบดู item ของเพื่อนที่เป็นบัชชามาก็คือของเขาคือ
โอ้ my god เจอจริง
โหดมากเลยเพื่อน ถ้าไม่เธอไม่เป็นเชลลี่ในเมื่อเธอมีของเชลลี่แล้วก็ของเพื่อนโอ้เหมือนครั้งนี้ คุณนาย
my god เจอจริงเหรอเนี่ย
แดนดี้ก็มาด้วยแฮะ
ลูอี้เจอลูบักหลุยอูด้วยพี่ชอบเรียกลูอี้ว่าบักหลุยอู
เดี๋ยวลองฟังเสียงเพลงเอาแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนี้คือทำอุ้ยแดนดี้น่ากลัว ดีไซน์ใหม่มันทำให้อ่อนกว่าเดิมนะทุกคนคือต้องเข้าใจนะว่าพี่เป็นคนแบบ นิดเดียวพี่ก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะก็คือทุกคนพูดแบบตรงนั้นตอนนั้นพี่ก็คือตกใจขั้นสุดอ่ะ
เพื่อน เพื่อน เดินช้ามาก
ก็คือมีเพื่อนคนเห็นพี่เลยใช่ปะแล้วพี่ก็จะลากไปหาเพื่อนแล้วพี่ขอโทษจริงๆแม่งแต่ตอนนั้นพี่ข้างล่างแบบไม่รู้จะพูดอะไรใช้บล็อกโอหมดเลยทุกคนพี่ไม่เคยใช้ของเปลืองเลยค่ะนี้นะแล้วก็ทิ้งที่เพื่อนอันนี้ขอโทษจริงๆอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ
ขอโทษขอโทษเพื่อนไหม ไปเร็วใครจะอยู่ก็อยู่ ขอโทษเพื่อนขอโทษที่ทิ้งที่ให้
อย่าไปโกรธเลยแต่มันยังมีแค้นฝังใจพี่มากกว่านี้แบบพี่
อย่าบอกนะเพื่อนแตกแล้ว
บอกตอนมันกำลังจะมาถึงนะคะทุกคนมาเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย
โอเค daddy 2 research ครบ ปกติ skill check จำไว้ อย่าประมาทชั้นนี้ ประมาทไม่ได้ แดดดี้ไม่น่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิด ไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้ ไม่ได้ รอมันไปก่อน เสร็จแล้ววิ่งเลย เสร็จแล้ววิ่งเลย เสร็จแล้ววิ่ง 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 ไปเพื่อนไป ไม่สนใจ
ทุกคนพูดตามตรงเลยนะว่าตอนนั้นพี่คลั่งมากแบบมันผ่านมาสักทีคือพี่ดีใจมากกว่ามันจะผ่านมาได้คือพี่แบบ
เพื่อนเก่งเพื่อนเก่ง เก่งมากเพื่อน
พอขั้นสุดอะค่ะทุกคนพูดตามตรงเหนื่อยมาก
ยัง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 แป๊บนึง
คนข่าวร้ายจะบอกก็คือพี่อะสูญเสียเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วแล้วคลิปนั้นมันก็ไฟล์พังพอดีเลยเพื่อนก็เลยไม่ได้มาด้วยนะคะทุกคนก็คือพูดตามตรงก็คือ
โอ้โห ปรับกราฟิกลงด่วน
เพื่อนตายแล้วและพี่ก็จะปรับโหมดกราฟิกลงเลยอย่าคิดนะว่าพี่จะไม่ปรับลงแค่นี้พี่ก็ยอมแล้ว
ไม่ไหว ยอมเล่นกราฟิกดินน้ำมัน โอ้โหแล้วทำไมต้องมาเล่นคนเดียวด้วยเนี่ย
พี่ไม่ได้เป็นคนเล่นเก่งขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าพี่จะเล่นไปให้ถึงชั้น 10โดยโซโล่นั่นแหละ
ช่างมันเถอะ ชีวิตเหมือนอยากให้พี่ตายมากเลยค่ะทุกคน
ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่เป็นคนเกลียดการเล่นโซโล่มากๆเลยทุกคนรู้ไหมว่าพี่เกลียดเกลียดแหละทุกคนเข้าใจเนาะพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจเฮ้ยคอนนี่มาเข้าทำไมเนี่ยกำลังพูดเลยเฮ้ยอย่ามาแย่งซีนดิโหคอนนี่เนี่ย
คอนนี่อีกโอ้ my god คอนนี่ มีคอนนี่กับตัวอะไรบ้างเนี่ย พี่กลัวทุกคน ปั่นเครื่องพี่จะพยายามไม่คุยกับทุกคน พี่จะพยายามคุยด้วยกันถ้าพี่ไม่เผลอมืดอ่ะเจอเครื่องแล้วหัวยังอับเลยอ่ะไม่เป็นไร เราทำได้ เนี่ย
ทุกคนตอนนี้พี่อาจจะเร่ง speed นะเพราะว่ามันช้ามากเดี๋ยวคลิปมันจะนานเดี๋ยวทุกคนไม่ยอมดูนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเร่ง
ทุกคนมองเห็นยากมากเลย
speed เลย
เล่นยากสุดๆอะครั้งเนี้ยมีลูอี้ด้วยพี่ไม่ค่อยชอบลูอี้อะแค่นี้แหละ
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่ถึงไม่เอาให้มันหมดไปเลยก็คือพี่อยากเอาไว้จุดนั่นเองพูดง่ายๆพี่
ทุกคนขอตั้งสติแป๊บนึงนะ
ก็คือพี่หาสองเครื่องสุดท้ายแบบนานมวกมวกพูดตามตรงเลยทุกคนบอกว่านานมากแล้วแต่ทุกคนนะจะเชื่อไหมงั้นเดี๋ยวลองดูคลิปเอาเองเลย
โอ้ตรงด่านนี้เล่นยากมากทุกคน แต่ยิ่งเจอ ไฟดับอะบอกเลย คิดเยอะแล้วเราก็จะเล่นโง่ต่อไป
พี่จะเร่ง speed เหมือนเดิมนะจ๊ะ
พี่หาเครื่องนานมากเลยตอนนี้ก็ระแวงทุกอย่างเลยทุกคน เครื่องปั่นมาให้ฉันปั่นซะดีๆโอ้โหทุกคนเดี๋ยวพี่จะยอมแพ้ที่ชั้นนี้ดีเพราะพี่ก็ถือว่าเดินทางมาไกลมากเลยนะชั้น8ก็เกือบถึงแล้วพี่สองเครื่องในที่สุดเดินมาได้ที่การเปิดปิดเลยอย่าขอร้องตัวอะไรตอนนี้เราไม่แคร์แล้วตอนนี้เราขอปั่นอย่างเดียวขอตั้งสติก่อนนะทุกคนตอนนี้พี่กำลังคลั่งอยู่ เซ็ต มาเร็ว นี่คือทำได้ เออ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
ทุกคนและนี่แหละเป็นหนึ่งฝังใจพี่ก็คือพี่โดนมันต่อยตาย และบอกเลยว่าพี่จะเอาคืนแน่เยหลุยอูนั่นแหละหลุยอีเฮียไปคิดมากเลยเฮีย
หน้าลิฟต์อยู่ไหนนะทุกคน หลงทางไปหมดพี่ไม่คุ้นชินกับด่านเนี้ยวันนี้คือหน้าลิฟต์เก่าโอ้โหไกลเลยงานนี้ พี่น่าจะใส่ของไบรนี่มา ทางไหนอะทุกคน ทางนี้เหรอไม่ใช่ ยังไงอะทางไหนอะทางกลับอะ ทุกคนคือหาไม่เจออะทุกคน
วนไปวนมาหาประตูเครื่องหน้าลิฟต์ไม่เจออ๋อเจอแล้วฮีปั่นเสร็จเลยปั่นเสร็จเลยเออไปเลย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 
เจอแล้วข้างล่างเดินไปตั้งไกลเพื่อ ทุกคนผ่านชั้น8แล้ว
เฮ้อชั้น9 8กว่าจะเสร็จโอ้
พอมาเลยทุกคน อันนี้แล้วกัน
my god ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยทุกคนคือพี่เล่นนานมากมากมาก
ชั้น10อยู่แค่เอื้อม
มากและมาก
ขอเจอเมนสักตัวยังดี
โอ้
โอ้ ยังไม่ได้พี่ขี้เกียจเล่นแล้วพี่ ดูสิเดี๋ยวที่จะใช้ของนั้นมาใช้
ทุกคนคะเมื่อกี้มันน่าเบื่อพี่เลยตัดไปเลยนะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานาฬิกาเอ้ยเวลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกแล้ว
ไม่ได้แย่ ซื้อมาอันหนึ่งแล้วกัน We are my motherfucker gentleman อืม อืมอืมอืม คือเบอร์โอ้ย บายบายเพื่อน ดูซิว่าเจอตัวอะไรอยากได้แอตโตนะถ้าเป็นไปได้ แต่เจอเพเบิลก็ได้นะ โอเคพี่เลิกเล่นแล้ว I don't too much
อันนี้คือพี่จบแล้วนะพี่จะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่ามันคือแบบ
เลิกเล่นแล้วนะวันนี้
มันนานมากแล้วทุกคนไม่เข้าใจหรอกว่าคนเล่นมันนานเท่าไหร่ยิ่งเล่น
มาเลย
solo run พี่ยิ่งเล่นนานพี่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมพี่เล่น solo run แล้วเล่นนานกว่าเล่นปกติ ก็คงมีเพื่อนช่วยมั้ง
ทุกคนฝากคอมเมนต์บอกด้วยก็ดีนะว่าพี่เก่งไหมแต่ว่าสำหรับส่วนตัวพี่คิดว่าพี่กากกว่าเพื่อนพี่เยอะเลยนะ
พูดตรงๆพี่แบบ ดอนแล้วอะก็คือเรียกว่า10 บวกได้แหละฮี มาไปเลยแตก
แค่ชั้น10 พี่ก็ยอมแพ้แล้ว
ฮีฮีฮีเอาล่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
เอาล่ะทุกคนเดินทางมา10 ชั้นเป็นไงบ้าง
รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย
คน
วันนี้เหนื่อยมากๆเลยคร
ดูอาจจะไม่ได้เหนื่อยัมากแต่คนอาจทุกคนต้องเข้าใจนะว่ามันเหนื่อยมากเลยทุกคนถ้าเราคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ
Subscribe ด้วยนะคะทุกคนรักทุกคนนะคะบ๊ายบายเหนื่อยมากเลยทุกคนพูดตามตรง